งานเข้ารัฐบาลประยุทธ์แล้ว ถอนตัวร่วมรัฐบาล ธรรมนัสแตกหัก หันจับมือฝ่ายค้าน เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สส.พะเยา และหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ได้เปิดเผยว่า หลังการเลือกตั้งซ่อมเขต 4 จังหวัดลำปางที่ผ่านมา ผลคะแนนที่เกิดขึ้นทำให้ทางพรรคเศรษฐกิจไทยต้องมาทบทวนบทบาททางการเมือง จึงประชุมพรรคและพูดคุยทบทวนการทำงานที่ผ่านมา พบว่าพรรคมีความไม่ชัดเจนในบทบาท เบื้องต้นได้ให้นายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์ สส.บัญชีรายชื่อ และนายไผ่ลิก สส.กำแพงเพชร พรรคเศรษฐกิจไทย ซึ่งเป็นกรรมการวิปรัฐบาลอยู่ ลาออกจากการเป็นวิปรัฐบาล เพื่อเป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจน ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวต่อว่า จากนี้ไปพรรคเศรษฐกิจไทยจะเตรียมตัวไปทำงานร่วมกับฝ่ายค้านอย่างชัดเจน เพื่อผลประโยชน์ของประชาชน ตอนนี้ตนยังติดภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัด หลังจากเดินทางมาถึงกทม.จะเข้าพบกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เพื่อกราบลาในการที่จะออกจากพรรคร่วมรัฐบาล เพราะถือว่าพลเอกประวิตรเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือตามธรรมเนียมของคนไทย ต้องไปมาลาไหว้ ด้านนายบุญสิงห์ได้กล่าวว่าวันนี้เราลอยตัวออกจากรัฐบาลแล้ว เดิมเราบอกแล้วว่าเราไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่พรรครัฐบาล เพราะไม่ได้มีรัฐมนตรีในครม.แต่เรามีติ่งอยู่นิดนึงคือ ยังมีสส.พรรคเป็นวิปรัฐบาลอยู่ จึงคุยกันว่าถ้าให้ชัดเจนควรลาออกจากวิปรัฐบาล แจ้งหัวหน้าพรรคก็อนุญาต เป็นผลการเลือกตั้งซ่อมลำปางด้วยที่เราไปหาเสียงมา ได้สัมผัสชาวบ้าน ถูกคู่แข่งพูดทุกสนามทุกเวทีว่าพรรคเศรษฐกิจไทยเป็นฝ่ายรัฐบาล แม้จะพูดว่าเราไม่ใช่ ชาวบ้านยังไม่เข้าใจ จึงมาคุยกันว่าควรมีท่าทีที่ชัดเจนมากกว่าเดิม ขอยืนยันว่าลาออกครั้งนี้ไม่ใช่เกมอำนาจต่อรองอะไร แต่เพื่อให้บทบาทพรรคชัดเจนมากยิ่งขึ้นในสายตาประชาชน ตอนนี้เราไม่ได้ประกาศว่าเราไปร่วมกับฝ่ายค้าน หากเราไปร่วมฝ่ายค้าน ต้องมีสมาชิกไปร่วมกับวิปฝ่ายค้าน แต่วันนี้ยังไม่มี ขอแค่สร้างความชัดเจนว่าเราไม่ใช่พรรคร่วมรัฐบาล เมื่อถามว่าความเป็นรัฐบาลไม่สามารถขายได้ในการเลือกตั้งซ่อมที่ลำปางได้เลย ใช่หรือไม่ นายบุญสิงห์กล่าวว่าชาวบ้านลำบากมาก วันนี้แทบจะไม่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เมื่อถามว่าจุดยืนอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายบุญสิงห์กล่าวว่าพรรคไปร่วมอภิปรายไม่ได้ ส่วนการโหวตเมื่อถึงเวลาจะมีความชัดเจน สื่อกว่า 30 สำนักรับคำท้าชัชชาติ ปลูกต้นไม้ สวนก้าวเนิน ผู้ว่าปลูกแคนา เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ สวนก้าวเนินเดินตามรอยพ่อ เขตบางบอน นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในกิจกรรม Kick Off ผู้ว่าท้าสื่อปลูกต้นไม้ล้านต้น พร้อมด้วย นายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่ากทม ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีสื่อหลายสำนัก เดินทางมาร่วมปลูกต้นไม้ โดยมีการเปิดลงทะเบียนเพื่อเลือกต้นไม้อาทิ พะยูง ยางนา ตะเคียน มะฮอกกานี และพะยอม เป็นต้น และติดแท็กต้นไม้ที่มี QR Code และป้ายชื่อ นายชัชชาติกล่าวว่าสวนก้าวเนินแห่งนี้ต้นไม้ยังน้อย ช่วงสายอากาศร้อน จึงเป็นหมุดหมายที่ดีที่เราจะมาปลูกต้นไม้กันในวันนี้โดยเฉพาะสื่อมวลชนที่มามากกว่า 30 สำนัก และมาเพื่อตั้งใจปลูกกัน 1,000 ต้น แต่ปลูกแล้วต้องมาดูแลด้วย เพราะฉะนั้นจะคอยดูว่าสื่อกลับมาดูแลหรือไม่ สำคัญคือเราต้องโตไปด้วยกัน และอยากให้วันอาทิตย์เป็นวันปลูกต้นไม้ของพวกเรา ต้องขอบคุณสื่อที่เป็นพลังสำคัญในการกระจายสิ่งดีๆให้กับประชาชน ผมคิดว่าที่ผ่านมาเรามีเรื่องเยอะแยะ แต่พอมีเรื่องดีๆก็ขอให้กำลังใจ ตอนนี้มีผู้บริหารหลากหลายสื่อมาร่วมกันปลูกก็ต้องต่อเนื่องไป ตอนนี้เราตั้งเป้าไว้ 1 ล้านต้น ตอนนี้มีคนร่วมกับเราได้ประมาณ 1.3 ล้านต้นแล้ว แต่ยังไม่ได้ปลูก แน่นอน 4 ปีทะลุเป้าแรก แล้วก็มีระบบติดตามที่ดี ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน ต้นไม้ที่ปลูก เรามีการคัดแล้ว มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ ผมปลูกต้นแคนา นายชัชชาติกล่าว นายพรพรหมวิกิตเศรษฐ์ที่ปรึกษาผู้ว่ากล่าวว่า วันนี้มาเชิญชวนสื่อมวลชน มาร่วมกันปลูก เป็นที่ที่สำนักสิ่งแวดล้อมแนะนำว่าควรจะมาปลูก เนื่องจากเป็นสวนใหม่ วันนี้ทั้งหมดเป็นไม้ยืนต้น เป็นการปลูกเพื่อดูดซับคาร์บอน เพื่อความหลากหลายทางชีวภาพ เมื่อปลูกเสร็จแล้วจะชักชวนกลับมาดูแล ทุก 6 เดือน มาถ่ายรูป เน้นย้ำว่าเราไม่ได้เน้นปลูกอย่างเดียว หรือเน้นปริมาณอย่างเดียว แต่เป็นการดูแลรักษา นายพรพรหมกล่าว สำหรับสื่อมวลชนที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้ได้แก่ สถานีโทรทัศน์ ไทยทีวีสีช่อง 3 ช่อง 7 ช่อง 9 ประชาชาติธุรกิจ Daily News The Reporters Workpoint Today UDD News และ The Standard เป็นต้น คุณโทนี่จวกยับทุจริต GT 200 หน้าด้านที่สุด เอาของใช้ไม่ได้ มาเล่นกับชีวิตทหารพราน เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน คุณโทนี่ วูดซัม หรือคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กล่าวในรายการ Care Talk Care Clubhouse ในหัวข้อราชการไทย ทำดีก็ได้ ทำไวก็เป็น ถึงกรณีที่มีการมอบหมายสวทช.ตรวจสอบเครื่อง GT 200 ว่าเป็นรายการที่เรียกว่ากินทุจริตหน้าด้านที่สุด เพราะของใช้ไม่ได้ การทุจริตของใช้ได้ก็ว่าแย่แล้ว แต่นี่คือการทุจริตของใช้ไม่ได้ และเป็นเรื่องของชีวิตทหารพราน เอาอะไรเฮงซวยมาใช้ ผมว่าทุเรศสุดๆ แล้วยังทุเรศจนถึงหยดสุดท้าย แล้วก็ยังหน้าด้านคอร์รัปชันกันต่อไป ผมว่ามันเยอะไป ทำอะไรก็เบาๆหน่อย เกรงใจประชาชนบ้าง วันนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะพลังโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ดี พลังของข้อมูลที่เก็บไว้ในคลาวด์ต่างๆ มันทำให้ลบไม่ออก สิ่งเหล่านี้ชาวบ้านรู้หมด สามารถไปอ่านไปค้นและเด็กรุ่นใหม่เก่งมาก รู้หมดว่าอะไรเป็นอะไร เอาแน่ เสรีพิสุทธิ์ซัด นักร้องหิวแสง ยุบสมาคมของศรีสุวรรณ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวส สส.แบบบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ให้สัมภาษณ์ในช่วงค่ำคืนวันแรกของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พิจารณาวาระร่างพรบงบประมาณ พ.ศ. 2565 ในวาระที่ 1 ขั้นรับหลักการว่าศรีสุวรรณไม่มีอะไรมากไปกว่าการหิวแสง การร้องเรียนความผิดฐานพรบความสะอาดในช่วงการเลือกตั้ง เสมือนเป็นการตกลงกันระหว่างผู้ลงสมัครกับประชาชนแล้วว่าจะได้ไม่ต้องจ้างคนไปนั่งเก็บ จากกรณีดังกล่าวถามว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ตั้งคำถามว่าศรีสุวรรณไม่ได้ทำตามบทบาทหน้าที่สอดคล้องกับชื่อสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยใช่หรือไม่ ถ้าใช่เหตุใดเมื่อปี 2557 ศรีสุวรรณจึงไม่ฟ้องให้มีการดำเนินคดีกับการรัฐประหารที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกได้ใช้กำลังเหล่าทัพเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร การร้องเรียนแต่ละครั้งจึงดูเหมือนมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง และไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะถูกชาวโซเชียลมีเดียมองว่าเป็นปรปักษ์กับระบอบประชาธิปไตย เพราะไม่ได้ทำหน้าที่ให้เหมาะสมกับชื่อมูลนิธิที่จดจัดตั้ง หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยระบุ สำหรับมาตรการที่จะใช้รับมือกับนักร้องอาชีพรายนี้นั้น พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ระบุว่าในกรณีของชัชชาติไม่อาจทำอะไรได้ เพราะตนไม่ใช่ผู้เสียหายแต่จะดำเนินการอย่างเต็มที่ในคดีความที่ตนมอบทนายให้ฟ้องกรณีที่มีการร้องเรียน จนทำให้ตนได้รับความเสียหายจำนวน 10 ล้านบาท พร้อมทั้งขอให้สอบเส้นทางการเงิน สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยด้วยว่า ได้รับเงินมาจากไหน ถูกนำไปใช้ในนามมูลนิธิจริงหรือไม่ เพื่อให้นำไปสู่การยุบสมาคมดังกล่าวต่อไป ซึ่งอยู่ระหว่างการเลื่อนพิจารณาคดีในช่วงโควิด-19 ถึงแม้ศรีสุวรรณจะอ้างว่ามุ่งตรวจสอบพรรคการเมือง นักการเมืองทุกฝ่าย โดยยกตัวอย่างกรณีร้องเรียนการติดป้ายสวัสดีปีใหม่ในเทศกาลสงกรานต์ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายก และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในช่วงเทศกาลสงกรานต์กลับไม่เห็นกระแสโซเชียลโจมตีหนักหน่วงเท่ากรณีของชัชชาติก็อาจฟังไม่ขึ้น เพราะขณะเดียวกันเรากลับไม่ได้เห็นการร้องเรียนในเชิงตรวจสอบนโยบายของพรรคพลังประชารัฐ เช่นที่พาดพิงถึง 200 นโยบายของชัชชาติ ทั้งยังมีการใช้ถ้อยคำในลักษณะยั่วยุหรือท้าทายการใช้สิทธิเลือกตั้งของประชาชนที่สะท้อนออกมาอย่างเป็นเอกฉันท์ของชาวกทมทั้ง 50 เขต ซึ่งอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง ภาพลักษณ์ของศรีสุวรรณจึงกลายเป็นฝั่งตรงข้ามของฝ่ายประชาธิปไตย